สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ครับ วันนี้ผม ควานกี้นะครับ หรือนายสุริยาทรัพย์มากนะครับ ที่ เอฟ ซี หลายท่านก็รู้จักดีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูด เรื่อง ของพลายหม่ำนะครับ มาแถลงการให้ฟัง ว่าเรื่องของเรื่องเป็นยังไงมายังไง วันนี้ผมจะมาแจ้งให้ทราบว่า เรื่องของพลายหม่ำนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ ไม่สบายใจนะครับ อยากให้ผมผมมาพูดอย่างเป็นทางการ เพื่อได้มีความช่วยเหลือหรือ ได้รับชมอย่างเต็มที่อย่างไม่ต้องคิดหน้าพะวงหลัง ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังครับ ผมจะมาพูดในวันนี้เรื่องของพลายหม่ำซึ่งได้เปิดการขายไปและผมก็ไม่ได้คิดจะขายและตอนนี้ผมก็ปิดการขายไปเรียบร้อยแล้ว และผมก็ขอสัญญากับ เอฟ ซี ทุกท่านครับว่า ต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าขายออกไปจากปากผมอีก เพราะหลายท่านอาจจะคงจะรู้และคงจะเข้าใจผมว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุการณ์บังคับให้มันเกิดขึ้น และต่อไปนี้มันจะไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาอีก ผมออกมาพูดวันนี้ให้ได้รับความชัดเจนครับได้รับการชัดเจนเรื่องของพลายหม่ำนะครับ ว่าต่อไปจะไม่มีการขาย จะเป็นตายรายดีไงเราก็จะสู้ไปด้วยกันครับ จะเคียงบ่าเคียงไหลกันไปแบบนี้นะครับ ผมรักพลายหม่ำมากนะครับ ชีวิตของผม และผมก็จะออกมาพูดให้ เอฟ ซี หลายท่านสบายใจ เพราะหลายท่านไม่มีการไม่สบายใจครับ หลายท่านก็นอนคิด โทรมาก็มีเป็นห่วงกลัวผมขายบางครั้งลงคลิปไปไม่เจอพลายหม่ำก็โทรมาครับกลัวว่าผมจะขาย วันนี้ผมก็ออกมาพูดอย่างเป็นทางการ ให้ได้รับทราบได้รับรู้ถึง เรื่องของพลายหม่ำต่อไปจะมีการขาย ถึงแม้มันจะมีภาระอะไรอันใหญ่โตหรือมากมาย อันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะ ให้ความเมตตาและติดตามนะครับ ครั้งนี้ทั้งนั้นถึงผมยังยังไม่ได้ขายพลายหม่ำแต่ไม่ได้หมายความว่าผมนั้นมีคะแนนไป โปะสิ่งที่ผมติดอยู่นะครับ แต่ผมไม่ใช่นะครับ คือที่ผมออกมาพูดว่าไม่ได้ขายนั่นหมายถึง พลายหม่ำนี้มี เอฟ ซี หลายท่านเป็นห่วงและก็เป็นใยหลายท่านก็ไม่อยากให้เขาไปไหน ผมก็เลยมาพูดให้เขาสบายใจให้ เอฟ ซี ท่านสบายใจและไม่ต้องห่วงว่าผมจะขาย ผมจะไม่มีการขายพลายหม่ำนะครับ แต่ สิ่งที่ผมยังติดค้างอยู่มันก็มีอยู่จริง ๆ นะครับ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามี เศรษฐีใจบุญที่ไหนมาช่วยเหลือผมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครช่วยเหลือแต่ว่าผมก็ฝาก ติดตามฝากแชร์เรื่องนี้ไปด้วยเผื่อจะ ไปถูกหูถูกตาหรือจะไปติดในช่องอื่น หรือจะไปเจอคนใจบุญที่กำลังอยากจะมาทำบุญหรืออยากจะมาช่วยเหลือ หรืออยากจะเป็นสะพานบุญก็ได้นะครับ วันนี้ผมออกมาพูดให้ เอฟ ซี หลายท่านสบายใจ และไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่ว่าจะขายพลายหม่ำนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการขายแล้วต่อไปนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา และผมก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะเมตตาและกรุณาช่องของเรา และให้ความติดตาม กดแชร์เพื่อที่จะมีรายได้ในส่วนตรงนี้ ผมพยายามจะทำหลายๆอย่างครับ เพื่อจะดึงพลายหม่ำไว้เดี๋ยวให้โฆษณาเข้าก่อนนี้ผมก็พยายามดึงโฆษณาเข้าแล้ว ถ้าโฆษณาเข้าปุ๊บผมจะมีโครงการมาหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะช่วยพลายหม่ำโดยที่ เป็นโครงการที่ผมตั้งใจที่จะทำแต่ตอนนี้ ก็รอโฆษณาครับเพราะว่าเราจะมาเปิดขายอะไรในช่องไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมีโฆษณาเข้าแล้วผมถึงจะทำได้ครับตอนนี้คือพลายหม่ำ ก็จะสบายใจ เอฟ ซี และท่านก็จะสบายใจแต่ผมได้แถลงการให้ทราบนะครับแต่ผมก็นี่คือพลายหม่ำครับเป็นช้างที่ผมรักมากนี่ครับเป็นความผูกพันระหว่างช้างกับผมนะครับ ผมมาพูดตรงนี้ให้รับรู้และอีกอย่างหนึ่งเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งคือตอนนี้ผมจะเปิดช่องอีกช่องหนึ่งรอให้โฆษณาเข้าของพลายหม่ำก่อนคือช่อง ขุนช้างแฟมิลี่นะครับ จะเปิดในไม่เกินวันสองวันนี้เพราะ ที่เปิดไม่ใช่ว่ามีรายได้อะไรเข้ามาครับผมมีโทรศัพท์สองเครื่องผมจะทำอีกเครื่องหนึ่งคือช่องของขุนช้างแฟมิลี่เพื่อบอกสะพานบุญกับทุกท่านและเพื่อป้องกันไว้ช่องของผมนั้นอาจจะไม่ถูกตาคนหรืออาจจะถูกปิดหรือมีปัญหาขึ้นมามันจะแก้ยากครับเพราะว่าอาจจะหาย เอฟ เอฟ ซี ผมก็มีที่พึ่งครับเนี่ยครับเป็นช้างที่จับมือไว้เป็นห่วงนี่คือให้กำลังใจผมนะครับ ผมก็ไม่ได้เสแสร้งทำนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับที่ทำขึ้นมาเนี่ยครับ คือเขาเป็นห่วงผมนะครับเขากลัวผมไปจากเขาและผมก็จะไม่มีทางจะปล่อยมือเขาไปไหนอย่างแน่นอนครับ ผมให้สัญญากับ เอฟ ซี ทุกท่านตรงนี้เลยนะครับถึงแม้ผมจะไม่มีอะไรมากมายมีคะแนนมากมายแต่ผมก็จะรักเขาและเป็นห่วงเขามากที่สุดนะครับส่วน ช่องขุนช้างแฟมิลี่นั้นจะเปิดขึ้นมาเพื่อสำรองช่องของพลายหม่ำเพราะว่าการทำช่องบางทีอาจจะถูกปิดหรือถูกแฮ็กได้นะครับผมก็เลย ทำสำรองไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ เอฟ ซี หายไปไหนหรือเผื่อช่องพลายหม่ำถูกปิดทุกอย่างมันก็จะจบลงทันทีนะครับผมก็เลยป้องกันไว้ก่อน ก็ฝากติดตามได้ครับทางช่องขุนช้างแฟมิลี่ ของคนรักช้างโดยตรงเลยครับจะมีเขียนคำว่าขุนช้างแฟมิลี่คนรักช้างนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด การ ปิดช่องของพลายหม่ำนะครับเผื่อบางทีช่องอาจจะถูกแฮ็กถูกปิดมันจะมีปัญหานะครับผมก็เลยทำป้องกันไว้ก่อนวันนี้ผมมาบอกแจ้งข่าวดีให้ เอฟ ซี ท่านได้รับทราบเพื่อที่จะสบายใจครับและไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยมากเพราะว่ากลัวหลายท่านคิดมากไม่ใช่เป็นห่วงเป็นใยเป็นห่วงเป็นใยก็ดีแล้วครับแต่ผมกลัวจะคิดมากบางท่านถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับครับเป็นห่วงพลายหม่ำของเรา ซึ่งเป็นช้างที่แสนรู้นะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตแต่งตัวหล่อหน่อยครับเพราะว่าเรื่องดีๆก็ต้องทำตัวให้ดีๆนะครับต้องแต่งตัวให้ดูสุภาพ ในการออกข่าวดีๆแบบนี้ออกไปนะครับก็ไม่ใช่ว่า มีเงินมีทองมาแต่งตัวไม่ใช่ครับนี่คือการแต่งตัวคือเรา เราจะมา พูดเรื่องดีๆแล้วก็ต้องแต่งตัวให้มันสุภาพหน่อยนะครับสุภาพหน่อย ก็อันนี้ก็ ก็จะออกจะจะออกกล้องอยู่คนเดียวเลยครับพลายหม่ำนี่ไม่ใช่อะไรครับจะคือจะแย่งซีนอย่างเดียวครับโอ้ยเนาะ ก็รู้แล้วจะออกเดี๋ยวจะคุยให้จบก่อน ก็ จะอธิบายให้ฟังถึงช่องของขุนช้าง ซึ่งผมอยากให้ขุนช้างเนี่ยเขามีบุญนะครับเขาได้มาอยู่ในกับผมแล้วผมก็ได้ช่วยเหลือเขาแล้วผมก็อยากให้ขุนช้างเนี่ยได้ช่วยเหลือ คนอื่นบ้างโดยผมจะเปิดช่องขึ้นมา ของของเขาเป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือ สัตว์ที่ว่าตกยากเหมือนกันกับเขา ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดเรื่องของเขาออกไปทางช่องของเขาและก็โอ้ย พูดอะไร มามองยุ่งสมอง อยู่ก่อนก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะคุยให้จบก่อนโอ้ยไปเลยลุกขึ้นลุกขึ้นก่อน นี่คือผม คือจะแย่งซีนอย่างเดียวครับตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้รับรู้อะไรครับดีใจมากเลยจะแย่งซีนกันอย่างเดียวเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนให้พ่อคุยก่อนอืมเนาะ ไหนเอ่ย ซึ่งช่อง อยู่ทางนี้ครับพี่น้องครับอยู่ทางนี้ครับไม่ได้ไปไหนครับมาแย่งซีนกันหมดแล้วครับ คือช่องไฟขุนช้างนี่เป็นขุนช้างแฟมิลี่ของคนรักช้างจริงๆครับจะเป็น ช่องที่มีสะพานบุญและเป็นช่องทางช่องหนึ่งที่ช่วยเหลือช้างด้วยกันอีกช่องหนึ่งซึ่งแต่ช่องของช้างนี่จะเป็นช่องที่ถ้าเกิดเรายืนได้แล้วช่องของเรายืนได้แล้วก็สามารถผ่านตรงนี้ไปได้แล้ว ช่องของขุนช้างแฟมิลี่นี้เป็นช่องที่จะมาช่วยเหลือช่วยเหลือเรื่องช้าง ที่รับสภาพช้างพิการช้างที่ตกงานช้างที่ไม่สบายไม่อะไรจะผ่านถ่ายทอดไปทางช่องของขุนช้างเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ผมจึงบอกแล้วไงครับว่ามือคนเราเนี่ยต้องชุ่มในการให้ถ้าเรามีพอแล้วเราต้องแบ่งปันคนอื่นแต่วันนี้ผมยังไม่มีพอนะครับแต่ว่า เราทำทำสำรองไว้ทำสำรองไว้เพื่อที่จะ อาจจะมีปัญหามาภายหลัง ก็จะได้ มีช่องขุนช้างสำรองไว้แล้วก็ พอเราอาจจะยืนได้สักวันหนึ่งอาจจะมีเศรษฐีใจบุญหรือมีเศรษฐีนี้ที่ไหนมาไม่รู้มาเจอเรื่องของผมอาจจะอยากช่วยเหลือเรื่องราวของผมต่อไปหรืออยากจะเมตตากรุณาช่องของผมมันก็อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตแต่ถ้าถึงจุดนั้นแล้วยืนได้แล้วผมก็จะถ่ายทอดเรื่องราวการทำบุญเรื่องการ ของขุนช้างเนี่ยเผยแพร่ออกไปให้ขุนช้างให้ได้เป็นสะพานบุญได้บุญภายแก่ภายอายุมากแล้วเพื่อที่จะ ต่อไป ใครที่อยาก รู้ว่าช้างเชือกไหนที่ ไม่สบายหรือช้างเชือกไหนที่ตกระกำลำบากสไตล์เดียวกับขุนช้างจะให้ขุนช้างเนี่ยเป็นช้างเชือกที่เปิดบุญให้เป็นช้างเชือกที่นำพาความสุขให้ช้างเชือกนั้นนั่นคือจิตสำนึกของผมแล้วก็สิ่งที่ผมจะทำเป็น เขาเรียกว่า นโยบายของผมที่ต้องการจะทำตรงนั้นเป็นความคิดลึกๆนะครับที่อยากจะทำให้ได้บุญทั้ง เอฟ ซี และก็ ขุนช้างของเรา ไม่ใช่ว่าจะมาเปิดบริจาคไม่ใช่นะครับคือเป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เรื่องช่วยเหลือเรื่องช้างตกงานหรือช้าง โดนกระทำยังไงคือจะเผยแพร่ผ่านช่องของขุนช้างแฟมิลี่นะครับ ขุนช้างแฟมิลี่ คนรักช้างนะครับช่องนี้จะเปิดมาในไม่กี่วันนี้นะครับอาจจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับอีกช่องหนึ่งเพื่อป้องกันไว้และก็อีกแล้วครับพลายหม่ำของเราก็จะแย่งซีนอย่างเดียวครับนี่ครับแล้วก็ลงมา เออเอาเข้าไปอ่ะตาเอาให้สบายใจตาทำไปตา โอ้กลัวพ่อร้อนโอ้ เข้าใจครับว่าแดดร้อนครับเข้าใจครับเนี่ยครับเอาเอาเข้าไปโอ้ยเนาะ โอ้ยกุลเกิดหลาย นี่ครับคือขุนช้างคือพลายหม่ำของเราครับสงสัยจะกลัวผมร้อนมั้งครับจะให้มาอยู่ในร่มนะครับเป็นช้างที่รู้ภาษามากครับ พลายหม่ำของเรา เนี่ยครับ ก็ มีอะไรพูดมากมายวันนี้ผมก็มาแสดงข่าวข่าวดีแล้วครับบอกข่าวดีแล้วก็เออเออเอาเข้าไปเป็นข่าวดีครับเป็นข่าวดีที่อยากให้ เอฟ ซี หลายท่านได้รับรู้ เพราะว่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เรื่องแบบนี้ก็จะได้รับรู้กันออกไปเพื่อ คลิปของผมที่ลงในวันนี้ จะได้ไปสะดุดหูสะดุดตา เอฟ ซี หลายท่านที่อาจจะมีกำลังมากมาย ผมไม่ได้มีกำลังมากมายที่จะไปมีคะแนนมากมายที่ไปเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับ แต่ที่ผมออกมาพูด ผมไม่ได้มีคะแนนอะไรมาช่วยนะครับ แต่ ผมอยากให้ เรื่องของผมนั้นไปถึงหู เอฟ ซี ที่ เป็นห่วง ก็เลยอยากจะบอกให้เป็นทางการเลยว่าจะไม่ได้ขายพลายหม่ำแล้วเพื่อที่จะ ไม่ต้องทำให้เขาเป็นห่วงนะครับ ไม่ต้องทำให้เขาเป็นห่วง แล้วก็เป็นอย่างทางการนะครับ พูดอย่างทางการเมื่อวานผมก็พูดไปแล้วบางท่านบอกว่าอาจจะพูดด้วยความตกใจหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ครับ นี่คือ ผมตั้งใจจะมาพูดและแต่งตัวมาให้ดูโลที่สุดครับวันนี้เพื่อที่จะมาพูดเรื่องดีๆแบบนี้ครับเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ว่าผมถ่ายทอดให้ฟังและฝากแชร์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างจะผ่านไปได้ ผมก็ฝากความหวังไว้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านความหวังอยู่กับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็มีกำลังใจให้ผมติดตามช่องของผม ให้ความช่วยเหลือเรื่องแชร์เรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็หวังส่วนหนึ่งว่าจะมี เอฟ ซี เข้ามาช่วยเหลือเราหรือติดตามช่องของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เขาก็จะอยู่เคียงบ่าเคียงไหลกับผมอย่างนี้ไปตลอดไปนะครับ วันนี้เรื่องราวดีๆก็ได้ออกมาให้ท่านได้รับชมแล้ว ก็หวังว่าท่านจะสบายใจได้ ผมก็ขอจบคลิปอันน่ารักน่ารักนะครับ ไว้ เพียงเท่านี้ก็ได้มั้งครับเพราะว่าเอาแล้วครับนี่ก็มันไม่ได้ออกซีนไม่ได้ครับ คือผมต้อง ก็พลายหม่ำ ก็อยู่ประมาณนี้ก็ไม่ได้ขายแล้วครับเขาดีใจมากครับ ก็อยากจะ ร่วมออกเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปด้วยครับนี่ผมไม่ได้ถ่ายทำครับ เป็นเรื่องการกระทำจริงของเขาครับเนี่ยครับ เขาก็โอ้ยหม่ำเออ ให้พ่อพูดจบก่อน นี่คือเรื่องจริง ๆ ครับที่เกิดขึ้นจริง แต่ผมก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้กำลังใจและก็ ไอ <laughs>